สวัสดีครับ พี่อาร์ตนะครับ เจอกันที่ ศรีลุงคาเซ็นเตอร์นะครับ ใน YouTube Channel ศรีลุงคาเซ็นเตอร์วันนี้พี่อาร์ตมีรถมารีวิว หนึ่งคันนะครับ เป็นรถ สุดยอดรถ 4 wheel drive นะครับ เป็นหนึ่งในรถตลาดรถ 4 wheel drive ของรถไม่กี่ยี่ห้อนะครับ ที่มีขายอยู่ตอนนี้ เป็นรถที่หายากมากตัวนี้นานๆ เราถึงจะได้เจอกันกับรถ 4 wheel drive รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ Single Cab 4 Wheel Drive นะฮะ เป็นรถ โฉม MY 2016 นะครับ รถรุ่นนี้บอกเลยว่าหายากมาก ตัวผู้ขายเองเนี่ยก็คันแรกนะครับที่ได้มาคันนี้ กว่าจะได้มานี่ยากมากครับ มาชมกันเลยครับ รถ ไททันคันนี้นะครับ เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่ง จะพาเราลุยไปได้ทุกที่นะครับ คุ้มค่ากับการ จ่ายเงินของเรานะครับ เรียกว่าสุดยอดสมรรถนะนะครับ รถคันนี้ เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ เป็น VG Turbo Intercooler นะฮะ 178 แรงม้านะครับ พละกำลังไม่ต้องพูดถึงครับ แล้วก็ รถรุ่นนี้ เติมไบโอดีเซล B5 ได้ครับ ข้อสำคัญของเขานะครับ เป็นหัวฉีดไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวชมรอบๆคันด้วยกันนะครับ คันนี้จะเป็นล้อแม็ก นะครับ ขอบ 16 มาพร้อมกับ ยางมัดนะฮะ ลุยงานไปได้ทุกที่ แล้วก็ ขอบกระบะนะครับ จะมีราวเหล็กนะฮะ เป็นซีเรียลด้านข้างนะครับ ใช้มัดของสะดวกง่ายดายนะฮะ รถคันนี้ ไม่รู้จะอธิบายเรื่องความใหม่ยังไงนะฮะ ก็มีเป็นรถปี 2016 ใช้งานมาแค่ไม่กี่หมื่นกิโลนะฮะคันนี้ เรียกว่าสภาพยัง ใหม่มาก ครับ ภายในนะครับ ก็เป็น ออกแบบสปอร์ตนะครับ ด้านใน เป็นถุงลมนิรภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่ เครื่องเสียงเป็นตัวระบบเล่น MP3 ระบบ audio ได้นะครับ เล่นแผ่นดิส คันนี้วิ่งมาเพียง 90,000 กิโลนะฮะ 90,000 กว่าๆครับ เครื่องดีมากครับ ไม่ต้องพูดถึงตัวนี้ เครื่องแล้วก็เราจะมี ตัว รับประกัน ให้ลูกค้านะครับ จะมีรับประกันเครื่องให้อีกรอบนึงนะครับ สักครู่นะครับ คันนี้ สีเดิมนะครับ ไม่มี น็อตเดิมทุกตัวนะครับดูได้น็อตด้านข้างไม่มีแกะนะฮะน็อตฝากระโปรงเดิม นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตใหม่ครับแต่ แบตลูกนี้ มาใหม่แค่ไหน ทางบริษัทเราก็ไม่ให้ไปนะครับวันออกรถก็คือได้ลูกใหม่ไปเลยนะครับแล้วก็ตรวจเช็ค200กว่ารายการ ให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ตัวนี้เป็นเครื่อง Common Rail นะครับเป็น DID VG Turbo พละกำลังเหลือเฟือนะครับ178แรงม้า แล้วก็ที่สำคัญคือรถรุ่นนี้ ค่อนข้างที่จะ ทนไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับในเรื่องการใช้งานครับ เราทำ โปรโมชั่นตัวรับประกันสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยรถรุ่นนี้เป็นรถที่กลับมา เคลม น้อยมากๆนะครับเป็นรถรุ่นที่น่าใช้มากอีกรุ่นหนึ่งครับ ดูในห้องเครื่องนะครับ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้สีในห้องเครื่องนะครับอย่างฝาวงฝาวาล์วพวกนี้ ยังเป็นสีใหม่เหมือนรถใหม่เลยนะครับ มี ระบบ เบรก ABS นะครับ น็อตทุกตัวไม่มีแกะไม่มีขัน ซื้อรถที่นี่ ถ้ามี ไปตรวจหลังการซื้อรถไปนะครับว่ามีพลิกคว่ำมีชนจมน้ำมีชนมานะครับทางเรา พี่อาร์ตเองนะครับ จ่ายค่า ตกใจให้เลยคันละ100,000นะครับไม่ต้องห่วง รถเราสวยแน่นอน สำหรับรถคันนี้นะครับถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้ New Triton ปี 2016 Single Cab 4 Wheel Drive คันนี้นะครับถ้าเป็นรถป้ายแดงราคาอยู่ที่ 629,000 บาทแน่นอนครับ ในวันนี้ ทางเราทำโปรพิเศษอยู่แล้วนะครับ ขายที่ราคา 399,000 บาทนะครับ ค่างวด เบาๆ 7,200 บาทออกรถกับเราฟรีดาวน์แน่นอนครับค่างวด 7,200 บาทแต่ถ้า มาซื้อช่วงนี้นะครับตอนนี้คือโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับ ทางบริษัทเรา มีโปรอีกตัวหนึ่งให้ก็คือ ช่วยจ่ายค่างวดครับ 1,000 บาทเป็นเวลา1ปีนะครับค่างวดคุณจะเหลือคันนี้นะครับค่างวดเหลืออยู่เพียงแค่ 6,200 บาทฟังให้ดีนะครับ รถปี 2016 4 Wheel Drive ราคาค่างวดอยู่แค่ 6,200 บาทเท่านั้นนะครับถ้าออกช่วงนี้นะครับ ก็ สนใจติดต่อนะครับ พี่อาร์ตอยู่ที่นี่ตลอดครับสำนักงานใหญ่บริษัทศรีลุงคาเซ็นเตอร์ หรือจะติดตามใน เพจนะครับแฟนเพจสีลุงคารถยนต์มือ2สีลุงคาเซ็นเตอร์นะครับ ทั้ง4สาขานะครับแล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ 081 878 6695 นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ สำหรับลูกค้า ที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับเอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับก็มีเพียงแค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการประกอบอาชีพแล้วก็ statement นะครับก็แต่ละอาชีพก็เอกสารไม่เหมือนกันถ้าสนใจคันไหนก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับความแตกต่างของเอกสารที่ใช้นะครับ ช่วงนี้ ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับราคาถูกมากรถทุกสำหรับวันนี้นะครับ พี่อาร์ตก็ขอจบการรีวิวรถ Mitsubishi All New Triton Single Cab 4 Wheel Drive คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ถ้ามี รถตัวไหนเด็ดๆใหม่ๆเข้ามาอีกเดี๋ยวพี่อาร์ตจะมารีวิวเองอีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ